มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เตรียมเฮทั้งประเทศ นายกและคลัง ให้เงินสดประชาชนคนละ ห้าพัน บาท แจกเงินสดประชาชน ห้าพัน ทุกคน เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม เวลา เก้านาฬิกายี่สิบนาที ที่รัฐสภานะคะ มีการประชุมวุฒิสภาโดยมีนายพรเพชร วิชิตชลชัย ประธานวุฒิสภาทำหน้าที่ประธานในที่ประชุมนะคะ ทั้งนี้ก่อนเข้าสู่วาระการประชุมได้เปิดให้สวลุกขึ้นปรึกษาหารือปัญหาต่างๆ โดยพลเอกเลิศรัตน์ รัตนวานิช สว กล่าวว่าตนเองขอเสนอเรื่องของการใช้งบประมาณพรก.กู้เงิน เจ็ดแสนล้านบาท ซึ่งโครงการเยียวยาต่างๆของรัฐบาลที่ผ่านมาอาทิโครงการเราชนะ โครงการเรารักกัน โครงการคนละครึ่ง ถือเป็นโครงการที่ดี แต่มุ่งหวังกระตุ้นเศรษฐกิจเพียงอย่างเดียวแต่หนึ่งปีที่ผ่านมากลับมีประชาชน ถูกดำเนินคดีความหลายคดี และถูกกล่าวหาเรื่องของการขายสิทธิ์ของเขา เพราะว่าเขาต้องการเงินไปใช้หนี้ต่างๆ เช่น จ่ายค่าบ้าน ค่าน้ำ ผ่อนรถ และรัฐบาลกลับให้เงินไปซื้อของ ซื้อขนม ซื้อข้าวสารอาหารแห้ง ซ้ำแล้วซ้ำอีก ดังนั้นรัฐบาลควรจะพิจารณางบประมาณกู้เงินที่ออกมาในครั้งนี้ให้ดี และตนเองขอเสนอให้ส่วนหนึ่งเป็นเงินสดแจกประชาชนคนละ ห้าพัน บาท เพื่อไปทำอย่างอื่นที่เขามีความต้องการ รวมถึงยังช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้อีกด้วยค่ะ ซึ่งรัฐบาลต้องคิดถึงความต้องการของประชาชนที่ได้รับผลกระทบ อย่าคิดว่าเงินจะหมุนเงินวงรอบเท่าไหร่อย่างเดียว จึงฝากถึงนายกรัฐมนตรีและก็กระทรวงการคลังพิจารณาแนวทางช่วยเหลือประชาชนให้ตรงเป้าแล้วก็ตรงใจผู้ได้รับผลกระทบอย่างแท้จริงค่ะ ถ้ามีความคืบหน้าอย่างไรนะคะ ทีมงานจะรีบนำมาอัปเดตให้ฟังทันทีนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ